โอ้ รถไฟไป เที่ยว จะเก้าโมงนะครับ เที่ยวเก้าโมง ฟ้าหลังฝน จะสวยงามเสมอครับสดใสสวยงาม วันฟ้าหลังฝนอ๋อ เจ้านก ยังไม่โบยบินนะครับ ยังพักอาศัยอยู่ที่ ร่มไม้ชายคาอยู่นะครับเช้าวันที่สิบเจ็ดสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่ใต้ร่มชายคาอยู่นะครับ ยังไม่โบยบินไปไหนนะครับ ยังอาศัย ร่มไม้ชายคา ของบ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งอยู่นะครับ ดังใต้ร่มพระบารมีเห็นไหมครับ ใต้ร่มพระบารมี มีแต่ความโชคดีเฮงๆร่ำรวยครับ มีแต่สิ่งเป็นมงคล ดังผู้คน ไหว้ฟ้าปวงประชา ได้ พึ่ง พระมหาพระกรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ เจ้าเหมียวเล็ก นอนอาบแดด นอนเถอะลูกนอนเถอะ เขานอนอาบแดด นอนเถอะรถค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ว่าให้ รถเรามันรุ่น ลายคามอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวรอยขีดข่วน รุ่นแตกลายคามนั่นนี่ รุ่นแตกลายงานนั่นนี่จะเป็นให้ที่หนึ่งอีกรอบ เคยให้ที่หนึ่งมาแล้วนะครับเลขนี้หรือลั่นสนั่นเมืองมาแล้วนั้น ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเด้อดูดีๆนะน้าเล็กเนาะ น้าเล็กเนาะ นะ ให้โชคพ่อนะ เนี่ยนี่เลขหัวเพิ่นเพิ่นดูเป็น ศูนย์ ห้าเก้าเนี่ยโอ้เพิ่นบอกมาว่าได้โชค ขอบใจเล็กนะเพิ่นว่า ขอบใจเล็กมันนะใช่ให้โชคเพิ่นว่า โอ้ยให้โชคเพิ่น ขอบใจเล็กนะเพิ่นว่า แก้มังกร หน่อยก็สุกแล้วนี่เดี๋ยวเอาขั้วออกให้กันก่อน ขั้วออกให้ ขั้วออกให้อ่าออกแล้วออกแล้วเอาขั้วออกให้ละ จะได้สุกสวยงาม นี่ก็เอาขั้วออกให้ละ ขั้วออกขั้วออก อ่าสดใสสวยงาม ขั้วออกขั้วออก สวยครับสวย อืมดอกเหลืองอร่าม ดูแลสวยงาม นี่ดอกโรยไปแล้วครับ ดอกร่วงโรยไปแล้ว ยังไม่ออกดอกมาใหม่ ร่วงโรยไปแล้ว เอาหมกขสัก โอ้เพิ่นออกให้อีกชุดหนึ่ง ปกติจะโรยไปแล้วนั่นนี่ อ๋อเพิ่นออกมาให้หลังจากแต่งกิ่ง ก้านใบ เลยออกมาให้ อีกชุดหนึ่งสวยงาม อ๋อออกมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่ง สวยงามในระดับหนึ่ง แต่ชุดก่อนเขาออกไปแล้วนะครับ ชุดนี้เลยออกมาให้อีก ดอก ขั้วออกให้ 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 อ๋อออกให้ครบแล้วนะครับ รวมทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับเจ็ดลูก เจ็ดลูกสวยงาม เสน่ห์จันผานะครับ ดูแล้วสวยงามแตกกิ่งก้าน ได้สวยงามครับต้นนี้ ดอกไม้มงคลนะ เสน่ห์จันผา เจ้านำโชคนะ โชค <laughs> โชค โชค